โอเคครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้จะสอนวิธีการปั๊ม หัวใจของ ไอ จี นะครับนี่นะ หัวใจของ ไอ จี เลยนะ ใครที่ต้องการเพิ่มนะครับ ก็ให้ทุกคนเปิดโปรไฟล์เป็นสาธารณะด้วยนะครับ งั้นจะเป็นสามารถปั๊มได้นะ หลังจากเราปั๊มหลังจากเราเปิดเสร็จแล้วนะครับ ก็ ให้มาที่หน้า Google ได้เลยครับ แล้วก็ search คำว่า ไลค์ขีดเค็มนะ ไลค์ขีดเค็มนะครับ ก็จะเจอเว็บไซต์ของ LikeKM ด้านบนสุดนะครับ ก็ให้ทุกคนคลิกเข้าไปได้เลยนะหลังจากเรามาหน้านี้นะครับ ใครที่ยังไม่มีชื่อผู้ใช้นะครับ ก็สามารถกดสมัครสมาชิกได้เลยนะครับ จะมีบอกอยู่นะครับ ตรงนี้กดเข้าไปรอบหนึ่งได้ แล้วก็กรอกข้อมูลตามที่เว็บไซต์แจ้งนะครับ จะมีชื่อผู้ใช้อีเมลรหัสผ่าน แล้วก็ยืนยันรหัสผ่านนะครับ อย่าลืมติ๊กในช่องสี่เหลี่ยมตรงนี้ด้วยนะครับ นี่นะ แล้วก็กดสมัครสมาชิกได้เลยนะครับ หลังจากเราสมัครเสร็จแล้วนะครับ ก็ เอาชื่อผู้ใช้กับรหัสผ่านที่เราสมัครไปเมื่อสักครู่มาใส่ในช่องช่องนี้นะครับเลยนะ แล้วก็จดจำรหัสไว้ด้วยก็ได้นะ แล้วก็ลงชื่อเข้าใช้งานได้เลยนะครับ อ่า หน้าตาก็หน้าตาเว็บก็ประมาณนี้นะครับ ก็ให้ทุกคนไปดูคำว่าหมวดหมู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือกหมวดหมู่ ที่เราต้องการใช้บริการนะครับ Facebook ไอ จี TikTok YouTube นะครับ ก็สามารถเลือกดูได้นะ ผมจะมาปั๊บเป็น ไอ จี นะครับ บริการแนะนำของ ไอ เค นะครับ กดเข้าไปรอบหนึ่งนะ ก็เลือกบริการอีกรอบนะ จะเป็นตัวนี้นะ ไลฟ์นี่นะครับเบสปีดนะ สิบห้า บาทต่อ หนึ่งพัน หัวใจเท่านั้นนะครับ ถูกมากนะครับ ตัวนี้กดเข้าไปเลยนะ อ่า ส่วนคำไม่บายก็ทุกคนอ่านก่อนสั่งซื้อทุกครั้งนะครับ ตรงนี้ ลิงก์นะครับ ในส่วนของลิงก์ก็ให้ที่หน้าโปรไฟล์ ไอ จี ของตัวเองได้เลยครับ ผมจะเลือกเป็น โพสต์นี้นะครับ นี่นะ กดเข้าไปในโพสต์ของเรารอบหนึ่งนะครับ แล้วก็คัดลอกลิงก์มา อันนี้ผมก็มีประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า หัวใจอยู่นะครับ จะปั๊มอีกสักร้อยหนึ่งนะ นี่นะครับ หนึ่งร้อย หัวใจก็ หนึ่งจุดห้า บาทเท่านั้นนะครับ ถูกมากนะ ก็สั่งซื้อได้เลยนะครับ ระบบได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้วนะครับ รหัส สี่เก้าหนึ่งหก วิธีเช็คสถานะนะครับ ไปที่ประวัติการสั่งซื้อได้เลยครับ แล้วก็เช็ค นี่นะ รหัส สี่เก้าหนึ่งหก นะครับ สถานะก็รอดำเนินการอยู่นะครับ ก็ให้ทุกคนสามารถรอมันขึ้นได้เลยครับ อ่า ในส่วนของเครดิตนะครับ ใครที่ไม่มีเครดิตนะครับ ก็สามารถคลิกไปที่เติมเงินได้นะ แล้วก็เลือกช่องทางที่เราต้องการเติมเงินนะครับ มีสามช่องทางให้เลือกนะครับ สแกน คิว อาร์ Code ทุกธนาคารนะ True Money Wallet นะครับ แล้วก็ซองเปา Wallet ใครสะดวกช่องทางไหนสามารถเติมช่องทางนั้นได้เลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นบริการทั้งหมดของเว็บไซต์ก็สามารถเช็คได้ที่ดีนะจะมีพวกเรทราคาขั้นต่ำสูงสุดบอกทุกบริการนะครับ ก็สามารถมาเช็คได้นะตรงนี้ อันนี้ก็จะเป็นการติดต่อมีนะครับ สามารถติดต่อมีผ่านทางตั๋วได้เลยนะ สามารถแจ้งเติมเงินไม่เข้ายอดไม่ขึ้น ก็สามารถแจ้งบิลได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ มี หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า หัวใจแล้วผมรีดูสักรอบว่าขึ้นไหม เรายังไม่ขึ้นเดี๋ยวผมจะตัดมาตอนที่ หัวใจ ไอ จี มันขึ้นเลยนะครับ โอเคผมก็ตอนนี้ หัวใจของ ไอ จี ก็ขึ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับนี่นะ แต่สองร้อยเก้าสิบเจ็ดนะครับตอนนี้ตอนแรกมีประมาณหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้านะครับนี่นะขึ้นมาเป็นหนึ่งร้อยแล้วนะครับก็จะมีประวัติการให้ดูนะครับตรงนี้ก็สามารถมาเช็คได้นะ อ่า นาทีที่แล้วนะครับหนึ่งนาทีไม่ถึงนาทีก็ขึ้นแล้วนะสำหรับใครต้องการเพิ่มหัวใจของ ไอ จี แบบง่ายๆราคาถูกๆนะครับ ก็สามารถค้นหาคำว่า LIKE-KM ใน Google ได้เลยครับหรือว่าจะคลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์นี้ก็ได้นะเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ให้นะครับวันนี้ก็ขอตัวกันสวัสดีครับ